ปิดกรงแก้ดูดิ เดี๋ยวเปิดน้ำก่อน ไม่เจ็บนะคะ กินหมา หมากินนมนะคะ หมาหิวนมนะ หมาหิวนมไม่ได้ล่ะ กินแล้วได้
ไหนน้องคนไหนดื้อ คนไหนดื้อลูก
น้องนี่น้องกินนม
โอ้น้องกินนมอยู่เหรอ
น้อง
น้องกินนมอยู่
นอนเลยนะน้อง
บอกให้น้องนอนเหรอ
นอน น้องจะนอนไง
น้องจะนอนแล้วพี่บีมนอนไหม
ไม่นอนกับน้องหรอก
น้องก็นอนเนาะอย่ากวนน้องเนาะ
กวนน้อง
จกปากไง
เห็นไหมน้อง น้องน้องน้องนอนกับหมา
เฮ้ย น้องน้องน้องจะนอน น้องไม่อยากเดินเล่นเหรอ
เนี่ยน้องเนี่ย น้องมิมกลัวร้องของน้องเขา
เหรอ โอเคโอเคโอเค
นอนเลยคะ บาย กง กงกิง และว่าน้องบีม
ตื่นมาก็เล่นคนเดียวเลย พี่โบ๊ทไปไหนพี่โบ๊ทอะ
เอ้า น้องตื่นแล้วเหรอ
ใช่น้องตื่นแล้ว
อ่ะเปิด
เนี่ยน้องตื่นแล้วเนี่ยนะน้องเปิดให้น้องออกมาเร็ว เปิดน้องจะได้ไปเดินเล่นไง
โอเค
อันนี้นี่เปิดได้แล้วให้น้องออกมา
เอาน้องออกมา ตื่นยังอ๋อตื่นแล้วไงไปเลยเล่นกัน แต่อยากดูการ์ตูนจะ ไปหอพ่อดูการ์ตูนนี้กะ
ขอพ่อดูการ์ตูนเหรอ
ดูด้วยนะคะ ดูด้วย
ดูได้ค่ะคุณลูก
อ้าว ให้
ติดอ่างนะเนี่ย
ต้องให้น้องดูด้วยสิ
ค่ะ
เห็นไหมน้องร้องไห้เลย
เหรอ
โอ้ อ๋อ
ให้น้องคนไหนน้องคนไหน นะน้องให้เอาน้องให้พ่อดูหน่อย
น้อง น้
เนี่ยน้องเหรอ
องเนี่ยใช่
เจ้าหญิงเจ้าหญิงเหรอ
เจ้าหญิงน้อง เจ้า หญิง นะคะบาย
งั้นพ่อบ๊ายบายจุ๊บๆด้วย